มันหาอินเทอร์เน็ต คลิกโทรศัพท์ก็ได้ค้นหาอินเทอร์เน็ตกดคลิกเข้าไป อ่ะเชื่อมต่อละ ทีนี้ กด เข้าไป ตอนหน้าจอ ตอนหน้าจอเสร็จไปที่แอปของเราเลยสะท้อนหน้าจอปั๊บ คลิกเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อย ครับเป็นแบบนี้ เรากดออกได้เลยเราจะดูอะไรอ่ะ ดู Youtube ไปส่วนมากอ่ะ Youtube ไป เสร็จ
มันเลอขึ้นมา
ครับ เราคลิกไป ถ้าเราเปิดนี้ไม่นี่นะ มันจะไม่รันเพลงมันจะหยุด เราต้องกดไปนี่ก่อน กดไป ให้มันลิงก์กับตัวนี้ก่อน ลิงก์เสร็จกลับมากดตัวนี้ใหม่ เสร็จปุ๊บ เอาให้เสร็จเลย ปุ๊บ ใกล้จบเพลงเลย เอาใกล้จบเพลงเลย ปึ๊บ
ถูก
เดี๋ยวมันจะเลื่อนเพลงเองของมัน ถ้าเราไม่ทำแบบเมื่อกี้พี่
ถ้าสั่งมาทานที่บ้านจะดีกว่าไหม
ถ้าเราไม่ทำแบบ ที่ผมทำเมื่อกี้ถ้าเราออกไปมันก็จะท้อนหน้าจอ
เปิดแอป Google
YouTube มันก็จะไม่เล่น
ค้นหาร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ฉัน ดูดี เลือกดูร้านที่มีบริการจัดส่งได้เลย
ลองมาละ ก็โทรศัพท์เราก็เล่นใช้งานได้ปกติเป็น Facebook
หาคำตอบให้ทุกคำถามด้วย Google
อันนั้นของมันมันก็เล่นของมันไป YouTube ก็เล่นของมันไปแล้วก็
เบอร์ดี้แบล็กสูตรน้ำตาลน้อย
แต่ต้องปรับความละเอียดด้วยว่า
น้ำตาลน้อยแล้วได้อะไรอ่ะได้ความเข้มเต็มรสกาแฟดำได้ความอร่อยหอมกาแฟคั่วบด
มันดึงเพราะว่ามันจะดึงเน็ตไปหมดเลยเราเอาที่ 360 พอความเร็วน่า
เบอร์ดี้แบล็กสูตรน้ำตาลน้อย
จะไปได้
น้ำตาลน้อยแล้วได้อะไรอ่ะ
ครับ 360ก็โอเคละ โทรศัพท์เราก็เล่นได้ปกเฟซไลน์อะไรได้หมด แล้วแต่ ได้ปกติเหมือนเราเล่นโทรศัพท์ได้ปกติ นะครับก็ตามนี้ สำหรับใครสนใจก็ทักแชทได้เลย หรือว่าทางเพจหรือทางผมก็ได้
กด เช็คอิน ว่าอยู่หม้องนี้นะเวลายาม